ใครอย่างวันเนี้ย
You edit on your laptop.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ห้องของ Teacher Diesel นะคะTeacher Diesel say hi.
Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้าเนี่ยวันนี้นะคะ คุณครูก็มาโอ๊ยมานอนที่ห้อง teacher ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะ teacher ก็จะทำมื้อเช้าใช่ไหม You cook breakfast?
Yes, pancake.
แพนเค้ก <laughs> อ่ะใครอยากเห็นห้อง teacher นะคะ ใครอยากเห็นห้อง teacher นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ดูคลิปต่อไปนะคะ เอาให้ดูนิดนึง ให้ดูนิดนึงเอาอันนี้เป็นเตียงนะ
Okay. Yeah.
เออ ทุกคนอันนี้คือแบบว่าผมก็ยังไม่ได้สระเลยนะ เพราะว่า เมื่อคืนนี้กว่าจะนอนก็ประมาณสัก 4 ทุ่ม4 ทุ่มได้มั้งเพราะว่าก็ร้องเพลงเดี๋ยวจะมีคลิปแบบว่าคลิปร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงกับ teacher ได้แหละ อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วเจอกันอันนี้นะคะเรากำลังจะทำแพนเค้ก
I'm ugly. I'm ugly.
แหมอากงอากี้อะไรเป็น natural นะ
Okay. You put
Flour. 1 cup. 1 cup. One. Okay. 1 cup of flour. And sugar. How many? One. So hard. One. Two. Okay.
And one. Because sometimes it was written here. Example, this one. This one is written 1 tablespoon, but this one 15 cc, so I'm not sure what's that. So I think this one is 1/2. So we will use 1/2, 1.5. Sorry. Can you see? No. I put 1.5, 1.5. Baking powder. Okay. Okay, yeah. I think no more. No more. We can finish. ไม่หมดอีกเหรอ อะไรต่อ Next is this one. Oh no, you mix it. You mix. And then you put milk. Then you put the egg. เอ๊ะเหรอ ทุกคนดูสิคะ ว้าว You're a chef. And butter. เนยนะคะ butter คือเนยนะ เนยหรือชีสเนย เนย เออ butter คือเนย We can put a lot, but we don't have. <laughs> Expensive.
How much? 10 บาท
We can. No, this one? It's expensive, 40 baht. I think 40 baht.
โอ้ โหทุกคนนี่มันเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เนี่ย เป็นการทำแพนเค้กครั้งแรกในชีวิตนะ โอ้
And let's add a little water.
แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำกะไม่มีขนาดนะ ก็คือว่าอย่าให้แป้งมันเหนียวเกินไปนะ แล้วก็ใส่เนยลงไปอีกนะ อาหารอ้วนนะคะเนี่ย
And I forgot little bit of vanilla.
แล้วก็ใส่แต่งกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ นิดนึง
And finish. And finish.
ได้แล้ว เราใส่เนยลงไปในกระทะแล้วนะคะ ทีนี้
You put like this. One.
โอ้ย you ทำให้ I ดูก่อน
Example.
ว้าวเราก็ลงไปทอดในกระทะ แล้วก็ปิดฝาไว้ อีกคน มีนะ
Wow.
ว้าเออเท่ดี
Excited.
เดี๋ยวอยู่ไม่
Because it's so
อ๋อ
so high. We need a little fire.
อืม
If I cook there, it's good.
อันนี้ต้อง beautiful แน่เลย ไม่
You wait.
How many?
I don't know.
10 ถึงไหม 10 pancake 5.
I think it's okay now. Okay, everything. Up. Wow! <laughs> Look at that!
เออเชฟกระทะเหล็กมาเองอะอืมอุ๊ยทำไมมันพองล่ะ
It's okay. It's normal.
Teacher มันจะไม่บูม
No. Look at that.
We'll put here Teacher Nitnoy. First pancake.
First pancake in my life.
In my
<laughs> Yes.
<laughs> Okay, ready. Put it out. Put here.
Wow. Oh, so beautiful นะ
Wow. <laughs> Okay, next.
โอเค
Next.
เอ้ย you ไม่ใส่อันนี้เห
Oh,
รอ
it's okay now. It's okay. <laughs> More, more.
ว้าว
Wow, you're a pro.
ว้าว
What can you say on your first pancake?
รู้สึกว่า I ตื่นเต้น แล้วก็ I am so many happy.
<laughs> You're happy.
I am hungry.
Wow. <laughs>
Yes.
You want tea? I have tea.
Oh, tea.
I have tea.
Ice tea เหรอ
No, hot, hot tea.
อ๋อ โอ้ teacher I กลับได้หรือยัง
Yes, it's okay. Oh, it's burned. <laughs> I forgot it's burned.
โอ้มันกลับไม่ได้ teacher.
It's burned. It's okay.
No, why?
It's burned. <laughs> We forgot we are talking. It's burned
<laughs> ไม่แล้วค่ะทุกคน
because we were talking.
เออไม่เป็นไรนะ ใส่นั้นอีกไหม
It's okay. Yes.
อืม ไม่สวยแล้ว
Off.
ก็อ๋อหนึ่งเนี่ยนะเสร็จแล้วนะคะแพนเค้กที่แสนอร่อยนะคะ เป็น breakfast ตอนเช้านะคะของเรานะคะ เป็นการทำแพนเค้กครั้งแรกในชีวิตนะคะ ทุกคนคือเป็นคนอีสานเนาะแพนเค้กเนี่ยพวกหูจักต่อค่ะกะเนี่ยแหละมาอยู่กับ teacher นะคะ teacher ก็เลยสอนทำนะคะ <laughs> สวยไหมคะ ให้คะแนนด้วยนะนี่นะ โอเค เดี๋ยวไปกินกันนะคะ
In your head, someday, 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 oh, do, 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 do. I don't know. <laughs>